นี่นะครับพี่น้องครับ เคล็ดลับการทอดใบบักหมี่บ่ให้มันแตกเฮาเฮ็ดจังได ก่อนอื่นนะ เฮาเอามาเลี้ยงไว้นี่ให้หนามันคือกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ เบิ่งเด้ออันนี้อันนี้กับพวกหูกันนะทดลองเด้อ อันนี้นี่เอามาเลี้ยงไว้ให้มันหนาคือกันครับ มันเป็นกฎของวิทยาศาสตร์ครับ ว่าคันมัน เฮาเสียว ทั้งใบมันความลงครับ คันใบมันความลงนี่มันสิบ่แตก มันสิแตกลงทั้งกระทะนะ อ่ะนี่ครับเขาเลี้ยงใบไปแล้วนะครับ นะครับ
วอเดอร์
เลี้ยงใบไปแล้วครับ มันสิแตกอยู่แต่ว่ามันสิแตกลงกระทะปกติอย่างนั้นทอดใบหน่อยมันสิแตก แตกขึ้นมั่งเทิงครับ อ่ะ
โอ้ยบ่ได้สิไปเอาให้กูเนาะ
ลองเบิ่งครับพี่น้องครับ
พี่หอม เอาเงินไปค่าไฟมันเด้อ
นี่ครับ เอาเฮ็ดจังซี่ครับ นี่คือ เคล็ดลับนะครับเด้อ เคล็ดลับการทอดใบบักหมี่บ่ให้มันแตกครับบาดนี้เขาสิเอาลงเลยได้บาดนี้ อ่าพร้อมครับ
ถามเราก่อนว่า
ไฟ ไฟได้ที่แล้วครับ นี่ครับความลงครับมันสิแตกลงหนากระทะครับ เอาเด้อบาดนี้เด้อพี่น้องเด้อพอแล้วเด้อบาดนี้ตาไผตามันเด้อบาดนี้เด้อเอาลงแล้ว อ่าเห็นบ่ครับพี่น้องครับ มันมีแตกครับอันนี้คือเคล็ดลับครับ นี่คือเคล็ดลับครับนี่คือเคล็ดลับครับการทอดไว้ตรงนี้บ่ให้มันแตกแค่จังไดครับ คือความหนามันลงครับเห็นบ่บ่แตกเลยครับพี่น้องครับบัดนี้ แต่ว่าไฟมันใหม่แล้วมันแห้งโพดครับ อันนี้นะครับเอาไปลองเฮ็ดกันเบิ่งครับ โอเคครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิทดสอบให้เบิ่งว่าคันเอาหลังมันลงแล้วมันจะเป็นจังได มาครับบานนี้
มาครับมาครับมาครับ
เฮาสิลองเบิ่งว่าเมื่อกี้นั่นเอาหนามันความโลงมันบ่แตกกันบ่ เฮาสิเอาเฮาเช็ดจังซี่บาดนี้มันสิเป็นจังไดครับตัวไปตัวมันด้วยกันเด้อตัวนี้ <laughs> ตัวไปตัวมันด้วยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ว่านี่มันแห้งแล้วมันก็ระดับหนึ่งครับที่เป็นมันแตกก็คือมีมีน้ำครับ แต่ว่าเฮาก็ลองเบิ่งครับ อ่ะไปที่ละ เอาเด้อครับเด้อหนึ่งสองสาม นั่น เห็นบ่ครับพี่น้องมันคนละอย่างเลยครับแตก นั่นถือว่าแล้วตัว นี่นะครับเอาไปลองเฮ็ดครับพี่น้องครับ
ยังโอ้เจ้าสู่
การทอดใบตรงนี้คือความโล่งครับ มันง่ายขึ้นนี่แตกอย่างเดียวใส่ตา โอเคครับขอบคุณครับ